ชวละแหบ
ใครมาแฮป
นั่นมัน
จอมยุทธจอบเทวะช่างที่เก่งที่สุดในยุทธภพ
ข้าได้ยินมาว่ามีช่างมาใหม่มาประลองฝีมือกันหน่อย
โปรดชี้นะ
พยัคฆ์สบงเยีย บุษบงเริงระบำ
ท่านโชว์ลีลาใหญ่แล้วไม่สะเทือนเลยมันเนิบเนิบ
นี่ก็ชิวชิว
ใช่หล่นแล้วนะ
ต้องเจอนี่ปันเน่งมรณะ
ไอ้ขอเบิ้ลกันไปอีกเบิ้ลเต็มเหน่งเลย เกือบมรณะ
ใช้วิชาขั้นสุดยอด รอคานมัง
เสร็จแล้วเฮ้ย
เสร็จแล้ว
ไวจัด
เจ้าทำได้ยังไงงานเนี้ยบขนาดนี้แถมดูทำได้ง่ายง่าย
ปูนอินทรีเพชรพลัส ปูนอินทรีเพชรพลัส
เพราะปูนอินทรีเพชรพลัสผสมง่ายไหลลื่นเทเข้าแบบง่ายผิวก็เรียบ ขอบมุมก็สวย
ปูนดี
ช่างก็ทำงานง่าย ขอใช้ด้วยคนนะปูนอินทรีเพชรพลัสทำงานง่ายช่างก็สบายขึ้น